ครับเราจะมาลองเครื่องยันม่า สาม ที เอ็น ดี เจ็ดสี่ ยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์อยู่ที่ตูดนะครับ เวลาลองเครื่องจะถอดออก ถ้าไม่ถอดต้องต่อนะครับ จะไม่ใช้ก็ไปถอดออกแล้วหาอะไรปิดเอาเลยนะครับ อันนี้ผมลองเครื่องเอาถอดออกก่อน ลองน้ำให้ทุกตัวนะครับ ปั๊มน้ำลูกปืนแน่นๆไม่หลวมครับ อ้าวไปฟังเสียงเลย โอ้โห เดี๋ยวน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน นะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นค่อยเร่งครับ อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่าโอเคเลย เดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้เดี๋ยวครับเร่งไม่มีสะดุดนะครับ เอานิ่ม มีท่อระบาย โอ้โห ไม่มีไอไม่มีลมดันเลยครับ โอ้เดี๋ยวจริงตัวนี้สุดยอดครับ ไปดูอีกทีหนึ่งเครื่องร้อนแล้ว โอเคครับไป แรงงานแรงเหวี่ยงดีครับ